จากมาไปหลายนาทีเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยช่างศิลป์คาบเรียนตอนเช้าแล้วปั้นดินคาบเรียนตอนสายสบายจริงเราก็เลยเมาคลีไป painting แน่นอน
เต้น
แต่เช้าก็กลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราคอยรู้กันมอสอตัวนายมันสำคัญจริง แต่ลูกบิดรีบขึ้นที่แกสบายแน่ๆ ห้องกอไก่รับรองจนเพลอจะเรียนไม่เกินสามปีแน่นอน
อ่ะสวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ น้อง แล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหลาย อาจารย์โรสจำได้ไหมคะ นะคะครูก็อยู่นี่มานานอีกสามปีครูจะเกษียณละ พอดีได้เลิกดีที่ทางศิษย์เก่าเข้ามาสัมภาษณ์
อยากทราบว่าตอนที่อาจารย์เรียนช่างศิลป์นี่เรียนช่างศิลป์ที่ไหนครับที่ลาดกระบังหรือที่วังหน้าแล้วก็เป็น
เอ่อเรียนที่วังหน้าค่ะ
เป็นรุ่น
รุ่นที่ยี่สิบเอ็ด
ห้องอะไรครับ
ห้อง หนึ่งค่ะ ห้องกอ สมัยก่อนจะเรียกห้องกอ
ห้องห้องกอเออครับ
เอ่อแล้วก็เป็นในรุ่นถูกเลือกเป็นหัวหน้านักเรียน นะคะในในชุดในชุดที่มีห้องกอถึงห้องคอ นะปีที่สามได้เป็นหัวหน้านักเรียน แต่บทบาทตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าอยู่ช่างศิลป์นี่สนุกที่สุด แบบมันมาก มันทั้งการสอนเรียนหนังสือ หรือการเจอครูบาอาจารย์ ความเอื้ออาทรความมีอาวุโส แล้วก็โชคดีอย่างไปสอบติดศิลปากร มันก็เหมือนการต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ พอต่อเนื่องพอกลับเสร็จก็ไปละเลง ทำงานนอกที่สามปี เสร็จแล้วก็ทนอ้อนวอนของบุพการีไม่ได้ ให้มาสอบ อ่ะสอบก็สอบในเมื่ออาจารย์เจี๊ยบเพื่อนสนิทสอนแล้วก็เลยมาสอน พอสอนเสร็จปั๊บก็มีความรู้สึกว่า เออ มันก็ มีความผูกพันกับลูกศิษย์เพราะลูกศิษย์เก่าๆน่ารักมาก เขามีความจริงใจ สายตาที่เขามองเนี่ยเขาชื่นชม นับถือแล้วเขาสอนมาตลอด ตอนนี้ไอ้ความเปรียบเทียบระหว่าง
ตอนนี้อาจารย์สอนวิชาอะไรครับผม
เอาสอนทัศนียวิทยาเขียนแบบเบื้องต้น
เหมือนเดิม
เมื่อก่อนสอนนั่นค่ะตกแต่ง
อ๋อครับ
ปีสองพอหลักสูตรยุบวิชาเนี่ยเขาบอกมันยากไม่ใครอยากสอน ก็เลยสืบทอดเจตนารมณ์จากอาจารย์สมชาติ
ทีนี้ในในคลิปที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้มีลูกศิษย์แบบว่าฝากขอโทษอาจารย์โรสที่แบบว่า เคยดื้อเคยซนอาจารย์ฝากอะไรถึงลูกศิษย์บ้าง
อ๋อ ครูไม่เคยถือหรอก เพราะว่าครูแบบมีหน้าที่ให้ แล้วก็รักทุกคน มันมีบางคนน่ะ มันเคยกระด้างกระเดื่องนะ แล้วเขามาเข้าใจเขามาขอโทษตอนสมัยงานศิษย์เก่าเมื่อปีก่อนนู้นมั้ง มากราบขอโทษเจ้าศักดายังจำได้ศักดา
ครับ
ศักดาน่ารักรุ่นเก่ายังพอรู้อภัย แต่บางรุ่นเนี่ยเขาก็แตะเขา ปัจจุบันเนี่ยแตะเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ มีอยู่คนหนึ่งนะ ไปแตะเขาหน่อยเขาคือทำท่าจะเตะ อย่ากูเอ่ยชื่อเลย ทุกวันเนี่ยเขายังมองหน้าไม่ติด จบก็จบไม่สมบูรณ์แบบ นะคะใครลงเกรดครูเนี่ยครูว่าเขาต้องคิดมากแล้วนะ เพราะครูดูเหมือนดุนะแต่ความจริงครูไม่เคยรังแกนักเรียนเลย อะไรที่ครูสามารถให้ได้แก้ได้ทำได้ครูทำให้หมด นะคะแล้วช่างศิลป์ของเราตอนนี้อย่าลืม ทุกๆปีสี่มีนาคมจะเป็นวันเกิดช่างศิลป์ นะคะอยากให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆกลับมาโรงเรียนเรามาทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์เก่าๆแล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่งปีนี้ปีแรกหมวดตกแต่งกับหมวดจิตรกรรม ระเบิดปริญญาตรีต่อเนื่อง เอ่อใครอยากเรียนปริญญาตรีต่อเนื่องให้มาที่ช่างศิลป์ได้แล้ว เรียนที่นี่ แต่เราเป็นสักหลักสูตรเทียบโอนกับของบัณฑิต เทียบโอนมากนิดก็ใช้เรียนซัมเมอร์เอานะคะแต่รับรองคุณภาพแจ๋ว อาจารย์เอ่อจะถามอะไรอีกไหมคะ
เอ่อจะฝากอะไร ความคิดถึงถึงเพื่อนๆพี่ๆน้อง
อ๋อคิดถึงหมดอยู่แล้วคิดถึงลูกศิษย์เก่าๆมากเวลางานศิษย์เก่ามีความรู้สึกว่าเราต้องมาใครไม่มา แต่ครูมานะคะถึงจะทำงานที่นี่บางคนเขาไม่มาแต่ครูต้องมาครูรู้สึกว่ามาเจอศิษย์เก่ามีความรู้สึกว่ามันชื่นใจ ที่เขามาเคารพมาไหว้
ๆแล้วทีนี้ เอ่องานศิษย์เก่านี้ตอนนี้จัดที่ช่างศิลป์ทุกปีเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อรุ่นใหม่เนี่ยพี่ยุ่นอาจารย์เอ่อพนมเดชวิรเอ่อพี่ยุ่นนะชื่อจริงชื่ออะไรพนมเดชมหาวิรวันเนี่ยเขาเป็นนายกใหม่ แต่เขาจะมาจัดที่นี่หรือเปล่านะถ้าจะจัดที่นี่มันก็ดีอย่างมัน save ตังค์ แต่รุ่นพี่บางคนที่ไม่เคยชิดเชื้อจากที่จะบอกว่าไกลไกล
อืม อ๋อครับ
ค่ะแต่อยากให้มาที่นี่เพราะว่าเนื้อที่เรากว้างขวางแล้วเราก็พัฒนาผอ.คนใหม่อาจารย์สมบัติก็พัฒนาเยอะผิดหูผิดตากลับมาดูซะ ไอ้จากคนโคลนลุยๆด้วยกันน่ะนะย่ำท้องนาด้วยกันก็ต้องก็ต่อยล้มคว่ำขมำหงายทางรถไฟอ่ะกลับมามาชมใหม่ซะพัฒนาไปเยอะระบบน้ำดีไฟไม่ดับฝนตกพายุร้อง พัดยังไงฉันก็มีไฟ นะคะน้ำก็มีตลอด
แล้วทีนี้อาจารย์มีอะไรอวยพร ให้
อืม
ลูกศิษย์บ้างฮะ
ขอศิษย์เก่าเนี่ยนะอย่าลืมช่างศิลป์ขอให้เจริญเจริญเยอะๆโดยเฉพาะความที่ เรากตัญญูกตเวทีจำไว้หนูไปอยู่ที่ไหนอย่าลืมคำว่าอาวุโส ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคงระบบใหม่อะนะอาวุโสแทบไม่มี ซึ่งครูเองก็เจอเองแต่ก็ต้องปล่อยวางนะคะการทำงานก็จะถือว่าเพื่อนร่วมงาน ก็เสียใจไม่เสียใจแต่ก็ต้องตัดใจในเมื่อเขาไม่นับถือเรา นี่พูดให้ฟังนะคะสำหรับรุ่นบางคนที่ครูเจอ แต่ตราบใดอาจารย์โรสก็ยังเป็นอาจารย์โรสครูก็ยังสวยซ่าเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลาดกระบัง วันที่แสนไกล นั่งรถไฟไปแสนไกล ก็ยอมทน ใครหนอมาที่สร้างที่ทางที่แสนไกล คิดคิดน้อยใจไม่มีใครเหมือนดังเรา หน้าร้อนก็ยอมทน หน้าฝนก็ทนเอา